บิงโชว์ดิ่งตัวลงไป แล้วกระโดดเอาเฟี้ยวเฟี้ยวโผล่มาแล้วเฟี้ยวโผล่มาแล้วครับเฟี้ยวโดดลูกอ้าวจ้างให้ก็ไม่โดดโอ้เฮ้ยเฮ้ยเราไปกราบสวัสดีกัน ถึงแม้ว่าโลมาจะไม่มีมือ แต่มีครีบสวยค่ะ เอาครีบประกบกันระหว่างอก แล้วก็กราบสวัสดีกันนะคะ สวัสดีค่ะ Dolphin greeting you สวัสดีครับ มารยาทไทย อนุรักษ์ไทย สวัสดีแบบไทยไทย สวัสดีค่ะ ฮัลโหล สวัสดีครับ Good afternoon everybody. How are you? Здравствуйте. 안녕하세요 你好 Xin chào สวัสดีแล้ว เอาหางไปตีกลองกัน หางโลมาจะโบกขึ้นโบกลงในการว่าย ซึ่งแตกต่างจากปลาโดยทั่วไปที่โบกซ้ายและขวา ตาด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 าตาดาตาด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 ีดาดีดาดาดีดาดีดาดีดาดาดีดาดีดาดีดาดาดีดาดาดีดาดีดาดาดีดาฮิฮิฮิโอ้ยสนุกร่วมกันเราไปเต้นกันละครับตีดิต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 ิดิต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 ิลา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 โอ้ตีดาตีดาโยกไหล่เต้นหน่อยโยกไหล่ซ้ายหน่อยอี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 ยกโยกแยกโยกตีดิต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 ืดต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 ืดอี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 ดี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 ลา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 เออเออเอออ่ารักนะเออไม่ว่าจะเป็นเช้า ไม่ว่าจะเป็นสาย ไม่ว่าจะเป็นบ่ายหรือค่ำธรรมวันจูบโลมาได้เสมอฮูฮ่าฮูฮ่าโอ้โห จืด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  ลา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  ไหนหมุนตัวหน่อยที่ลูกมึนไม่มาเมาไม่โชว์ไงโอเคไหม ฮิฮิอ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 ิตาดาดิตาตาดาตา ลาลา ลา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  ตืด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 อี ตืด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 โอ้ดีดาดีดา โยกโยกโยกเยกโยก ลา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  โยกไก่เต้นไก่โยกไก่ซาเดฮิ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  หลังจากที่หมุนตัวเสร็จเทรนเนอร์ก็หันกลับไป โอ้ ละนอ ดวงเดือนเอ๋ยโอ้ยตรงไปยังห่วงแล้วถ้าทำได้ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ท่านใดที่ปรบมือให้โลมาขอให้เฮงๆรวยรวยรวยเพราะโลมาเป็นสัตว์นำโชคนี่คะ เป็นความเชื่อของชาวยุโรปนะคะเขาว่ากันว่าโลมาเป็นสัตว์ที่จะนำพาความโชคดีมาให้เหมือนกับชาวยุโรปมาที่นี่นะคะส่วนใหญ่จะมาว่ายน้ำกับโลมามาถอดเสื้อให้โลมาพ่นน้ำใส่ ตีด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 ี โอ เหมือนเราค่ะเรานับถือหรือบางบางท่านเนี่ยเคารพในส่วนของความเป็นช้างสัตว์ที่คู่บ้านคู่เมือง เราไป ปางช้างช้างตัวไหนหรือเชือกไหนที่ ค่อนข้างเชื่องเราก็จะลอดท้องช้าง โดดอา โอ และวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการที่ได้ร่วมนะคะให้กำลังใจน้องโลมาและเช่นเดียวกันค่ะโลมามอบโชคให้กับใครก็ขอให้ทุกท่านโชคดีอย่าโกรธน้องนะคะถ้าน้องทำเปียก <laughs> ลาลาลา โอ้โห ขอบคุณครับไปเซิร์งกันครับเอาครีบขยับตามจังหวะเซิร์งโชว์ ตาดาดัมตาดัมตัมตาดาดาดัมตัม ดาดาดาดีดาดีดาดีดา ดีดาดีดาดีดา ลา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  ลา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  หน่อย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  ดีดาตาดีดาดีดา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  ดีดา ช้างเอ๋ยช้างเอ๋ยน้อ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 ย เซิงแรกเขาเรียกว่าเซิงหรรษา ต่อมามีเซิงประยุกต์โชว์ เอาครีบแทนมือ แล้วเราก็จะไปเซิงอุ้มลูกกันละครับ Everybody come to see the dolphin เซิง again. They will turn over their bodies and use ดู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  ลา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  ลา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 ดีดาดี เอ้ยใครใครใครอุ้มลูกลูกบอลใครอ่ะ โอ้ยขวามือสุดครับ ลูกบอลคิตตี้โถเฟี้ยวลูก เฟี้ยวอุ้มเป็นด้วยเหรอครับ คนเก่งหนู โอ้นี่ค่ะ เด็กเด็กคนนี้โอ้ขวบแล้วนี่เนาะโตแล้วเนาะเป็นผู้ใหญ่แล้วเนาะ ตั้งขวบนึงนี่เออ โอ้ท่านผู้ชมปรบมือให้หนูน้อยเลยค่ะ ดูดิดูดิโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาปล่อยละปล่อยกิงโช ลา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  ลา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  ดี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  อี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 ดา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  อาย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 อาจารย์จานจานจานขอบคุณครับอาจารย์ แม่นกค่ะม้วนต้วนเลยนะคะ เราไปนอน การนอนคือการพักผ่อนที่ดี วันนี้จะชวนน้องโลมา นอนลูกเฟี้ยวครับ ไม่ใช่ดูดมือลูกนอนนอนโอเคลูกเฟี้ยวเฟี้ยวนอนลูกพ่อพ่อหงายท้องได้ไหมครีบตั้งตรงแล้วลูกน้องเฟี้ยวทำสิคะดิน่าสิงครีบตั้งตรงเออเฟี้ยวตั้งแล้วล่ะลูกโอ้แล้วมันตรงไหมลูกมันตรงไหมคะโอ้ครีบน้อยๆต้องจับไว้เนาะให้พี่สวน <laughs> โอ้ยมันองโคงเคงค่ะให้พี่สวนจับไว้ก่อนโอ้ช่วยหนูหน่อยช่วยหนูหน่อยหนูยังเด็กหนูยังเด็กคนอื่นนะยืนได้คนคนคนนี้ยืนไม่ได้ โอ้ยนอนไม่ได้ค่ะปรบมือหน่อยค่ะ แล้วพอตื่นขึ้นมาเราจะไป ดีดีดี เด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 โอโอ ชาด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 า ลาลาลาโอ้โอ้ ผ่าน อีกลูกหนึ่งผ่านเอาละค่ะ We have the baby dolphin. Baby dolphin was born here.
โอเคนะคะ เบบี้ครับ เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวจะเตะบอลเสี่ยงทาย มอบโชค โลมา น้องเฟี้ยวให้ใครหรือเปล่า โอ้ยเอาละครับ ไม่มีเสียงปรบมือเลยเหรอเฟี้ยว เอาที่สบายใจเฟี้ยวจะแจกหรือไม่แจกตามสบาย แจกหรือไม่แจก แจกหรือไม่แจกเฟี้ยว เฟี้ยวแจกไหมลูก เออยังยังเฟี้ยวยังไม่แจกนะคะ แจกไหมลูก แจกไหม ให้โอกาสเฟี้ยวอีกทีลูกให้คิด อ่ะเร็วๆเร็วๆคุณป้าให้คิดลูก คิดเลย คิดดีๆลูกจะแจกไหม รอบนี้แจกไหมนะ ทำไมอะลูก หนูว่า หนูว่าเสียใจ ตอนแรกเตะครั้งแรกไม่มีเสียงปรบมือเลย ไหนขอเสียงปรบมือหน่อย อาจจะแจก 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 โอ้ย คนไหนครับ คนไหนจะวิ่งไปรับบอลครับ เอาครับ โอ้โห อ่า โอ้ ขอบคุณมากค่ะ ผู้โชคดีของเราพี่มายิงบ้างครับ อันนี้ไม่แจกนะ โชว์เฉยๆนะ เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยโอ้ย ขอบคุณครับ เก็บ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 เออโอ้ ทางออกย้อนทางเดิมนะคะ ทางออกย้อนทางเดิมนะคะ ค่ะ ใช่ค่ะ ย้อนทางเดิมค่ะ อ่า ช่วยโยนให้น้องโลมาในน้ำหน่อยครับ ขอบคุณครับพี่ชาย ขอบคุณพี่สาวค่ะ มาแล้ว ค่อยๆค่อยๆค่อยๆอ่ะโยนโยนโยนชุดวิบโอ้เอาชุดชุดยิงโอ้เรียบร้อย ไปที่บอลใบเล็กๆ เล็กกว่าเดิม แล้วก็ยากกว่าเก่า ต้องมีสมาธิค่ะ เอาหางที่แข็งแรงมาโชว์กัน อะไรคะน้องเอ เกิดอะไรขึ้นคะ ฮะ ใครเนี่ยถลาขนาดเนี้ย น้องเฟี้ยว น้องเอ เอาโอ้โห ทำท่าเหมือนพ่อไม่มีผิดเลยนะคะ โอเค บอลสี่ใบ เรามาโชว์กันเลยค่ะ ส่วนท่านใดที่บุ๊กว่ายน้ำไว้ สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาที เริ่มสตาร์ทว่ายน้ำค่ะ โอเค หอหามแข็งแรง สี่บอลสี่ใบ ไปชมกันเลยค่ะ ติงตริงติงติงตริงติงติง คิกบอลโชว์หางใหญ่ เราสังเกต สังเกตเห็นอะไรคะ มาเอาเฟี้ยวมาอีกแล้ว โอ้เจ้าเฟี้ยวอีกแล้วครับ หนึ่งขวบครับ หนึ่งขวบครับ เฮ้ย เฮ้ย เฟี้ยว jumping to the air สปริงตัว เหินฟ้าโชว์ กล้องก็ดี โทรศัพท์ก็ดี ระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ save ให้ดีนะคะ วันนี้ถ้าท่านใดเปียก อย่าโกรธโลมานะ วันนี้สงกรานต์นะคะ เราจะไม่โกรธโลมาเลย ลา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 อย่าลืมเข้าไปส่งน้ำพระขอพรพระรดน้ำขอพรผู้ใหญ่ด้านในนะจ๊ะ มีสถานที่จัดไว้ให้ท่าน Swimming with the dolphin go straight on inside now. Number one ผู้ซ้อนค่ะ and number two เกลียวปิวลม สวัสดีค่ะ โอเค come to your mark get set ระวัง
Inside my heart is breaking. Inside I know it's true.
Go เมื่อไหร่ไปเมื่อนั้น Who is winner? Let's go พร้อมแล้วไป ไปแล้วไปแล้วครับผู้สอนนำไปก่อนผู้สอนนำไปก่อนสิงห์สมุทรตาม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 ไปติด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 ผู้ชนะของเราก็คือ สิงห์สมุทรน้อยหุ่นเพรียว ยิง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  อีอะอีอะเอาหมุนหน่อยจ้า ก็วิบวับวิบวับหมุนหน่อยค่ะ อ่าเราจะไปขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ เอ้ยเราเป็นโลมาไทย โลมาไทยยิ้มสยาม ไหนยิ้มดูสิลูก ไหนลองยิ้มสิลูกอึ๊บขึ้นมานอน action show โลมาจะขึ้นมายิ้มนะคะ ไปดูกันเลยอ่าหล่อปากกว้างแปดนิ้วเลย หยิบหมวกใส่ให้แล้วหรือพ่อหน้ากลม คุณผู้ชมเห็นเอหล่อขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ I love you รักทุกคนเลย จุ๊บจุ๊บเออเออเออไปก่อนแล้วครับ วันนี้วันคล้ายวันเกิดของน้องเฟี้ยว เราจะ birthday น้องเฟี้ยวด้วยกันนะคะ เอาละค่ะ วันนี้เราจะทำเค้กเป็นเค้กตัวอย่างนะคะ เค้กจำลองนะคะ มาให้กับน้องเฟี้ยว น้องเฟี้ยวยังไม่กินปลาค่ะ น้องเฟี้ยวจะกินแต่นมนะคะ วันนี้เราไม่ต้องให้เทรนเนอร์นะคะ ช่วยถือเค้กนะครับ เพราะว่า สุดยอดเลยค่ะผู้สอน Happy Birthday ครับ ไปเลยเอาไปแล้วนะครับ นี่คือขั้นตอนการนำเค้กไปยังจุดหมาย โอ้โห ทั้งสามก็วิ่งตามต่อยต่อยต่อยอ่า โอ้โห สุดยอดเลยครับผู้สอนครับ ขอเสียงปรบมือให้ผู้สอนหน่อยค่ะ ชนกับลูกชน เดี๋ยวเค้กก็แตกเลยอ้าวถึงที่ครับช่วยกันเป็นส่วนหนึ่งของ birthday ครั้งนี้ เราจะช่วยกันร้องนะคะท่านผู้ชม โลมาจะร้องค่ะ ค่ะ เทรนเนอร์ก็ร้องค่ะ ผู้พากย์ก็ร้องค่ะ ทุกคนเราช่วยกันร้อง ร้องเพลง ใส่แว่นแล้วร้องเลย Happy birthday to you อ่ะช่วยกันปรบมือค่ะ
Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
น้องยังเด็กมากเลยค่ะ เอาเป็นส่วนหนึ่งของวันเกิดนี้ช่วยน้องแล้วลูก
ตั้งใจ
ถ้าไม่มีคนพ่นนะเทรนเนอร์ต้องพ่นเอง สมัยนี้เขาห้ามใช้ปากพ่นนะจ๊ะ ทำไงดีล่ะ เอาน้ำมา โอ้โห รีดน้ำมาแต่ไกล เว้นระยะห่างด้วยนะครับ โอ้โห
ใจ
ทุกวัน ทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์โอ้ย โตไปๆนะเฟียวเอ้ย โอ้ย เป็นเด็กดีนะลูก โอ้ย ไม่ดื้อไม่สนนะลูก เอาชะโงกพ่นนะลูก ว้าว ว้าย โอ้ ขอบคุณครับ สุขสันต์วันเกิดจ้า ขอให้เฟี้ยวเป็น ลาลา อา อะลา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  one two จูบอะตึ๊ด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  อ่า ขอบคุณครับ เอ ว้าว เห็นหมุดทำไมมันติดอะไรกระดึกกระดึกลูก อ่ะดิ้นได้อะไรได้อึดจิอายา เอาพุงมาให้ดูโหพี่เทรนเนอร์ก็เมื่อยเหมือนกันนะจ๊ะ ให้พี่นอนบ้างได้ไหมอะ ถ้าพี่นอนนะ หนูจะนวดให้พี่ทันที จะไปยากอะไรล่ะคะ นอนเลยครับพี่ พวกเราจะนวดให้ อะเอเอ นอนลูกนอนเค อะปรบมือให้คุณหมอดอลฟินค่ะ เราไปสไลเดอร์กัน ขอเป็นนอนตัวใหญ่ ลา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  ชาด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 า ขอบคุณครับ ไปที่ฝั่งตรงกันข้าม เราไปอุ้มลูกแล้วเดินครับ
หนูอยากโดนอุ้มหนูอยากโดนอุ้ม หนูอยากโดนอุ้มหนูอยากโดนอุ้ม
ดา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 
ตอนเด็กใครเห็นเป็นอุ้มจะมองแก้มอุ้มหน้าหยิกหน้าตี ไปนะ ยเป็นลุงทุกที ก็คือลุงนี้เลยติดเป็นนิสัย
เอาไว้ ฮึบเอาหนึ่งสองสามฮึบโอ
ไม่หลับไม่สบาย
แล้วเราก็ไปต่อครับกับผลงานดีๆกับรูปแบบของการโชว์
เป็นสาวไม่เคย
อ่าไปดูกันเลยเล่นบอลกันกติกาง่ายๆก็คือห้ามใช้ครีบมือไม่มีครับ ครีบก็ห้ามใช้ Dolphin playing the ball show I E I I E I E I one two three เอาหนึ่งสองสามโอ again please วับโอ แล้วก็ตัดสินใจกระโดดลงไปในน้ำน้ำลึกสี่เมตรคนจมจมลอยโอ ช่วยด้วยช่วยด้วยครับมีคนจมน้ำช่วยด้วย โอ้ โผล่ไม่โผล่อ่า Dolphin jump over the trainer show กระโดดโฉบเฉี่ยวรับบอลพี่เทรนเนอร์ครับ กระโดด three two one แต่ดับแต่ดับแต่ดา ดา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  เอาหนึ่งสองสาม เฮ้ย ว้าว เฮ้ย ว้าว สุดยอดเลยค่ะ ว้าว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 ไปรำวงสักรอบ เที่ยวทะเลกันกลางทะเล เฮ้ กันกลางทะเลเช้ามา แล้วเราก็ไปลีลาศกันค่ะ
รันครืนดัง
เพลงสวรรค์ วิมานคนพรานลันฟ้ามาไกล
มานคนพันลั่นฟ้ามาไกล
ชาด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 า
เทพบุตรนางฟ้าไทยโอบกอดกันพลิ้วไป
กอดกันพลิ้วไป
พลิ้วไปพร้อมกับ
ไปด้วยกัน Hand to fins eye to eyes ไปเลยครับ
เสียงเพลง สุขครานควานคลอเฟื่องฟ้า ร้อนแรงลีลากีฬาและเรง ปลื้มดื่มด่ำตามเสียงเพลงสนุกกันครื้นเครงเพราะรสประเลงปลุกใจ
แล้วก็พากันส่งกลับบ้านช็อตเด็ดๆกำลังจะปรากฏขึ้น แต่วันนี้นั่งเงียบๆและ หายใจลึกๆนะคะ พอน้องส่งเสียงไปปุ๊บให้ท่านหลับตา พร้อมแล้วขอเชิญรับของขวัญจากโลมาค่ะ สุดยอด ขอเสียงปรบมือให้น้องค่ะ สุขทุกวันที่ โอ เอซิส Sea World มาเที่ยวกันได้ มาว่ายน้ำ Spinning Show ขอบคุณค่ะ ไปต่อครับ ไปดูสกีโชว์ปิดท้าย โดยเท้าขวาของเทรนเนอร์แตะไว้ที่หลัง dolphin ด้านขวา และเท้าซ้ายจะอยู่บนหลัง dolphin ด้านซ้าย แล้ว speed ตัวไปข้างหน้าค่ะ เป็นชุดที่ยากที่สุด เป็นชุดที่อันตรายที่สุด ชีวิตผมมีโลมาพาไป จะไปที่ใดโลมาพาไปตะเดิบตะเดิบ ไปด้วยกันนะ โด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  อ่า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 พร้อมกับเชียร์ เชียร์พี่ธรรมวัฒน์นะคะ เชียร์พี่นะจ๊ะ ถ้าพี่พร้อมพี่ไปเลยจ้ะ พี่ยังหาโลมาอ่ะพร้อมแล้ว Black or white ขาวหรือดำ จมหรือลอย ล้มหรือลุก หวานหวานอ่ะ ปีปีด ปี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 สปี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 บีบแต่บีบแต่เออ ได้บีบบีบได้บีบให้ลูกพี่ดูหน่อยดิตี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 โอ้ โอเค ไปครับหมอ บีบทำไม โอ้ย โอ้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  ว้า bye bye ค่ะ เออ และการแสดงของเราก็จบลงตรงนี้ วัดเทรนเนอร์ระวีวันเทรนเนอร์สุรเชษฐ์น้องเฟียวลูกโลมาวัยหนึ่งขวบพร้อมทีมงานอำลาคุณที่รักไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ Thank you so much everybody now.